ถ้ากินหมูปิ้งเราเลือดอาบลองเปลี่ยนเป็นขนมใส่ไส้ไหม
เออดูนุ่มๆดูนุ่มๆ
ลองไหมดูนุ่มๆไหม
ก็ดีนะดีนะ
เออ
แต่ราคาเก้าสิบนะมัดหนึ่งไหวไหม
โอ้โหจริงเหรอ
ราคาสูงขนาดนั้นเลยเหรอมัด
มัดละเก้าสิบชาวเน็ตตั้งคำถามแพงเกินปุยมุ้ยแล้วไปดูหน้าคนขายเป็นคุณป้าคนหนึ่งโอ้โหทำหน้าเนียนๆนิ่งๆปัจจุบันก็ยังขายราคานี้ค่ะ
เท่าไหร่คะ
เอากี่มัด
มันละเท่าไหร่คะ
เอาลดให้
เอามัดเดียวก็พอค่ะ
ลดให้ เนี่ยสองไปเลยให้พิเศษ
เอามัดเดียวพอค่ะกินไม่หมด
โอ้หากินยากนะ
เท่าไหร่คะ
แล้วทำยากด้วย
เออสองอันไปเลยมันเท่าไหร่นะคะ
มัน มันร้อยแปดสิบคิดแค่ร้อยสี่สิบลดลดไปสี่สิบบาท
ข่าวนี้ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมใช้ภาษาวัยรุ่นหน่อยมันแพงเกินปุยมุ้ย
เกินปุยมุ้ย
เออ
เกินปุยมุ้ย
แพงไปไหมแพงไปไหมปุยมุ้ย
เออใช่เจ้าของคลิปเป็นนักศึกษาสาวพยายามจะถามราคาขนมใส่ไส้จากแม่ค้าคนหนึ่งถามเท่าไหร่ก็ไม่ยอมบอก
เออ
อืม
ยิ่งถามก็ยิ่งหยิบขนมใส่ไส้ใส่ถุงถามก็หยิบ
เอาสองมัดเลยไหม
เอาสองมัดเลยนะมันทำยากนะหากิน
เอาหมดเลยไหม
อันนี้คือมัดหนึ่งเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอมัด
ยาก มัดหนึ่งจะ
อ่ามัดหนึ่ง
หนึ่ง
มีสองห่ออยู่ข้างในนั้น
เก้าสิบบาทเนี่ยนะ
เก้าสิบบาท
ตอนแรกเนี่ยคนซื้อก็ยังนึกว่าสองมัดเก้าสิบขออีกทีนะป้า
อ่า มัดละเก้าสิบนะคะ
มัดละเก้าสิบ แต่ลดให้นะลดเหลือเจ็ดสิบโอ้โห
ใช่พอมัดละเก้าสิบพอซื้อสองมัดร้อยแปดสิบใช่ไหมคุณป้าบอกเอางี้งั้นเดี๋ยวลดให้สี่สิบบาทเลย
เออ เออ
อืม
เอาไปเหลือมัดละเจ็ดสิบก็คิดแค่ร้อยสี่สิบพอลดให้ละทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูว่าเอ้ยมันจริงเหรอ
อืม
ครับ
มันจะราคานั้นจริงหรือเปล่าปรากฏว่าไปยังจุดที่แม่ค้าคนนี้เขาขายขนมใส่ไส้อยู่ที่บริเวณร้านส้มตำระเบิดอยู่ตลาดโต้รุ่งอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเจอจริงๆค่ะ
อืมอืม เออ
เจอแม่ค้าคนนี้แล้วเข็นขายขนมเหมือนเดิมราคาเดิมด้วย
อ๋อเหรอมัดละเก้าสิบนี่นะ
ไม่ ยังขายต่อไปไม่แคร์สื่อนะคะเจ้าของร้านส้มตำระเบิดเล่าว่าป้าเนี่ยเขามาขายทุกวันตอนบ่ายสามนั่นแหละมาถึงร้านก็จะมีลูกค้าเนี่ยเดินเข้ามาถามส่วนใหญ่ลูกค้าก็รู้อยู่แล้วแหละว่าป้าเนี่ยแกขายแพง
อืม
บางคนก็ซื้อเพื่อที่จะตัดรำคาญ
ครับ
ป้าเขาเคยหายไปพักใหญ่ๆแล้วก็กลับมาขายอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
ขณะที่แม่ค้าคนนี้คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเธอถูกกระแสกดดันในโลกโซเชียลเนี่ยดราม่าเยอะๆเนี่ยอาจจะขายถูกเพราะว่ามีผู้สื่อข่าวหลายสำนักเนี่ยก็เดินทางมาทำข่าวไม่นะคะขายราคาเดิมยืนขายแบบเดิมให้กับลูกค้าไม่สนใจกับกระแสใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อ่ะขอให้ป้าเก็บไว้เยอะ
โอ้ยเกินปุยมุย ไม่สนอีกต่างหากเกินปุยมุย
เกินปุยแล้วเกินปุยแล้วนะคะ
ๆเออคุณไหม
เออ
อ่ะ